โรด ด้วยเทพพยดาเจ้า ทรงเปรปรีพระโมทมโนสาร สาราจำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ ขันติยวงศ์อันเรื่องเทพ อีกทั้งท้าวไทยเทเวศ ทั่วทุกทิศสาย ข้าพระเจ้าจะขอ เชิญเทพ เท วาทั้งหลาย เชิญมาสู่สโมสรเชิญมา ประชุมช่วย ที่พ่อนาคจะได้บวช เป็น พระภิกษุขอ ให้พ่อนาคก็จงตัดบ่วงให้ล่วงลงเสียจากกิเลสมาร ขอ พ่อนาคจงตัดห่วง บ่วงมารในครั้งนี้ นะโมโตอะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัม มา สัม พุท ธัสสะ ภริตวา นะเมตังสเมตังพะทัน ตา อวิคิตจิตตาภริตังพนัน โต สังเค กาเมจารุเปคิริสิหระตันเต จันตริเค